HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก
สวัสดีค่ะชาวชนส้มทั้งหลาย
ดาวเดือนมิถุนายนเป็นเกษตราธิบดีถึง สาม ดวงเลยค่ะ
สี่ไปเลยค่ะ
สี่ไปเลยเหรอ
สามไม่พอค่ะ เกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคงมั่นคง
อืม
โชคลาภอะไรที่มันแบบถาวร สิ่งที่มีอยู่โอ้โหแบบมันสุดยอดนะ
ถ้าใครพลาดคลิปนี้นะคะ
พลาดโอกาสเพราะเราจะไม่รู้ว่าน้ำขึ้นตอนไหนต้องรีบตัก
ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งพวกเราสองคนและทีมงานด้วยค่ะ ลัคนาราศีกุมค่ะ
สวัสดีค่ะชาวชอนซ่อมกลุ่มทั้งหลายนะคะ
ค่ะ ดาวเป็นเกษตราธิบดีต้องสี่ดวงเลยค่ะ มิถุนายนนี้เรามาเริ่มกันเรื่องของการงานค่ะอาจารย์ เครียดเลยเหรอ
มันจังหวะจากคนมันมาน่ะ ก็คือว่าการงานเนี่ยนะของชาวกุมอ่ะจะบอกว่าเป็นดาวอังคาร
กุม ค่ะ
แล้วดาวอังคารน่ะเขาเป็นเกษตรนี่คือดวงแรกเลยนะ
ค่ะ
คำว่าเกษตรเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันหมายถึงว่าความมั่นคงมั่งคั่งแน่นอน คงอยู่
อ่า
ไม่ไปไหนเออนั่นคืองานคุณไม่ไปไหนแน่นอนงาน
อืม อันนี้เข้าใจมาตลอดว่าปลูกต้นไม้ปลูกทำไร่อะไรอย่างนี้ ไม่ตลก โอเค ต่อเลยค่ะ มั่นคงมั่งคั่งแน่นอนอ่ะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ใช่แล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรตั้งแต่สองมิถุนายนนะคะอยู่ในตำแหน่งสหชาตินั่นหมายถึงการเดินทางการเจรจาการติดต่อสื่อสาร
ว้าว ค่ะ
สิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงสังคม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการงานของคุณมีโอกาสที่จะได้ออกเจอผู้คนได้ออกขายออกเซลล์ออกติดต่อสื่อสารออกเดินทางใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือออนไลน์ก็ตาม
ค่ะ
นะคะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยชาวกุมมีโอกาสที่จะแบบเดินทางเยอะรวมไปถึงในเรื่องของการได้เงินน่ะมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคือมีโอกาสในการดิวอะไรพวกนี้ต่างๆอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาในพื้นในในดาวจรนะคะที่เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับเดือนมิถุนาเนี่ยการค้าขายหรือการเซลล์หรือการเดินทางหรือการวิ่งออกไปข้างนอก
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือวิ่ง run
run คือป่วนพอสมควรนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะในตำแหน่งที่เกี่ยวกับแบบพวกที่ดินอสังหาคอนแทคการการเซ็นสัญญาการติดต่อสื่อสารการอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยนำพาซึ่งเงินให้คุณเยอะมาก
ค่ะ
นะคะมันขึ้นมาเพราะว่าดาวที่เข้ามาเป็นคู่มิตรคู่วาสนาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งนั้นด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นผลดีให้กับชาวกุมอย่างแน่นอน บริวารก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะอีกดวงหนึ่งก็คือบริวารของคุณเป็นเกษตร
ค่ะ อืม
สำหรับเดือนนี้ตั้งแต่วันที่สิบไป เรียกว่าเดือนมิถุนาไปละกัน
ค่ะ
บริวารคุณอยู่ดีๆก็เอ้ย เข้าที่เข้าทางซะงั้นจาก
หาเงินให้ได้
เออจากวุ่นวายอ่ะป่วนนะนะ แต่ตอนเนี้ยเข้าที่เข้าทางค่ะ เจรจาพูดคุยกัน ช่วยเหลือคุณได้
ค่ะ
นะ หนักเอาเบาสู้
โอ้จู่ๆก็ขยันขึ้นมาเลยอ๋อ
จู่ๆก็ช่วยคุณ เรียกว่าจู่ๆก็มาช่วยคุณอย่างนี้ละกัน
รัก รักเลยอะไรอย่างนี้
หลักเลยนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณหลีกหนีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้นะ เพราะว่าดาวเสาร์ทับตัวคุณ แล้วบวกกับดาวเกตที่ก็เข้ามาทับตัวคุณด้วย ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรอีกดวงหนึ่ง
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าอิทธิฤทธิ์ดาวเป็นเกษตรสี่ดวงมีผลกับดวงชะตาคุณหมดเลยชาวกุม
และดาวเกตก็คือเท่ากับมายมกอีก
ไม้ยมกแรงแรง เพราะฉะนั้นเหนื่อยแรงแรงอ่าเครียดแรงแรงหนักแรงแรงแต่ไม่เป็นไรค่ะ
หนักแรงแรง
ชาวกุมเราซาดิสค่ะ เราสู้ได้ทุกงาน เพราะว่า
เราซาดิส
เราซาดิสค่ะ เราสู้ได้ทุกงานค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไป
เลยการเงินค่ะอาจารย์
ลุย การเงินเมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดน ยิ่งใครทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาตินะ เกี่ยวกับต่างชาติ เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับ
ออนไลน์
ออนไลน์ เกี่ยวอะไรเงี้ยนะ หรือว่าเกี่ยวกับภูมิลำเนาเดิม
ค่ะ
ภูมิลำเนาเดิมคือพวกแบบถิ่นฐานบ้านเกิดของคุณ
ค่ะ
หรือต่างจังหวัดที่มันเป็นแบบ local local
เกิดบนสวรรค์น่ะเราต้องขึ้นไปทำงานบนสวรรค์แล้วแหละอาจารย์
เขาได้เตะคุณลงมาแน่นอนค่ะ มันไม่ใช่ถิ่นของคุณค่ะอู้มันโนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะว่าเอ่อเงินก้อนนั้นนะคุณมีโอกาสที่ที่จะได้
<laughs>
และรวมไปถึงมีโอกาสที่จะ invest ด้วย
อ่า
นึกออกปะมันคือเงินหมุนว่าง่ายๆเหอะ
ค่ะ
ว่าง่ายๆก็คือชาวกุมเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาก็จริงงานจะเยอะเงินจะมา แต่มันคือเงินหมุนก้อนใหญ่
Wow.
โดยส่วนใหญ่
ก็ยังดีที่มีให้หมุน
ใช่ มันคือเงินหมุนก้อนใหญ่เรียกว่าบริหารเงินเพื่ออนาคต
ค่ะ
บริหารเงินเพื่อธุรกิจที่มั่นคง
ค่ะความรักค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ Oh my goodness ความรักเป็นบอกงี้ก่อน ใครที่บอกว่าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสเจอ
ค่ะ
โอกาสเจอเจอจากไหน เจอจากบ้านที่ทำงาน หรือพื้นที่ที่คุณเดินทาง หรือติดต่อเจรจาเอกสงเอกสาร
อ่าเผื่อได้ลูกค้าเป็นคู่
เออได้ลูกค้าเป็นคู่มีโอกาสนะว่าไป คุณมีโอกาสเดินทางเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกที่ที่คุณไปเนี่ย เป็นทุกที่ที่คุณนะสามารถวางขายได้หมด
อืม
Oh my goodness ไหมล่ะ
อ่า
ถึงบอกว่าต้องแบบ
วางขายหรือวางไข่
วางไข่
โอ้ my god อ่ะ
ขายด้วยบวกไข่ด้วยเป็นอะไรที่โอเคเข้าใจปะเขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะนี่สำหรับคนโสดนะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้ว
โอเค ค่ะ โอเค ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะคิดวางแผนในเรื่องของการมีบ้าน การมีรถ การมีอนาคตการแต่งงานการไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกว่าการพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้น
มีลูกไปก่อนเลยได้ไหมคะ
ดาวลูกมานะ
<laughs>
ระวังนะ แต่แต่ยังไม่ได้แบบถึงขั้นนั้นนึกออกปะแต่มันเป็นการวางแผน
โอเค ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของการคิดวางแผนนะคะ
ให้มันเป็นแบบมั่นคง
ใช่ให้มันมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกุมมีแน่นอนมีอนามีความคิดในการพัฒนาแน่นอน
อ่า มีอนา
คือมันมีอนานึกออกปะมีอนาแน่นอน
อ่า ค่ะ
นะคนเป็นโสดก็มีอาณาเขตเยอะ
โอเค
คนที่ไม่เป็นโสดก็มีอนาคต
โอเคโอ้โห
มั่นคง เออเข้าใจป่ะมันคือมีอนานะ
เฉียบ
ชาวกุมเพิ่มเลยมีอนา
สุขภาพค่ะ
สุขภาพเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามันคือความเครียด หรืออาจจะเป็นความกดดันหรือความอึดอัดเวลาที่มีเรื่องเข้ามาโดยที่ชาวกุมไม่ได้ตั้งตัว
คอบาไหลไมเกรนได้เลยไหมจาน่
เอ อ ก็มีโอกาสเป็นไปได้รวมไปถึงขาแข้งอะไรอย่างเงี้ยเออฮะ
ห้วยเหรอ ห้วยห้วยขาแข้ง
จบ จบเลยจบเลยห้อยขาแข้งก็จบไปเลยค่ะแต่ว่า โดยภาพรวมนะคะสำหรับชาวกุมสุขภาพถือว่าไม่แย่
ค่ะ โอเค
ถือว่าไม่แย่เลย
ไม่แย่ก็คือ
อึดว่ะแข็งแรง
อ่า
เข้มแข็งมั่นคงแต่มีแต่ความเครียดเนี่ยแหละค่ะสภาวะจิตใจเล็กน้อย
เราไปแก้และเสริมเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
ได้เลย จริงๆแล้วอันชาวกุมเหมาะกับไหว้พระนาคปกทำบุญเกี่ยวกับพญานาค
ค่ะ
นะคะพระนาคปกทำบุญเกี่ยวกับพญานาคพระราหูก็เสริมเรื่องเงินนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงปล่อยปลาปล่อยสัตว์ใหญ่ถ้าอยากให้การงานอะค้าขายดีๆให้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ใหญ่ปล่อยปลาก็คือแปดตัวจะดีมากนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วอย่าลืมนะคะถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้เรื่องของความรักดีให้เรื่องของการสนับสนุนดีให้เรื่องของที่ดินให้เรื่องของพันธสัญญาเซ็นเอกสารแล้วมันมีความ success หรือไหลลื่น
ค่ะ
เรียกว่ามีคำว่าวาสนาหรือโชคเข้าข้าง
อืม
ให้ใส่แหวนสีพลอยฟ้าและพลอยส้มคู่กันนะคะต้องเป็นลักษณะของการคู่กันลักษณะนี้นะคะอ่าให้ไปดูแบบหรือว่าไปดูข้อมูลได้ที่ Assign Ritually นะคะ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ
ใช่ค่ะอ่าก็จะได้เข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วต้องใส่แบบไหนนะคะ
สามารถแจ้งวันเกิดได้เลยนะคะเดี๋ยวดิชูรี่จะแนะนำให้นะคะ
อืม ค่ะว่าคุณเกิดวันจันทร์อังคารพุธแล้วคุณควรใส่นิ้วอะไรนะแต่คุณเหมาะมากกับใส่ฟ้าส้มคู่กันนะ
อืม ค่ะ
อ่ะต่อมาสี สีที่คุณควรที่จะเอาไว้ใช้เพื่อที่จะแบบ เอ่อนำใครที่มีปัญหาเรื่องบริวารเนี่ยใช้สีเขียวไปเลยนะ
ค่ะ
สีเขียวช่วยมากเรื่องบริวารนะ
อ่ะ สีเขียวก็มาค่ะ
อาจจะเป็นสีเขียวก็มานะคะ อันนี้ก็คือ
ผู้สนับสนุนยังเป็นทางการนะคะ
ก็คือเด็กมีนะคะ ใครอยากไปลองก็ไปลองได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าที่ชิดลมนะคะ ก็จะมีช็อปนะคะ
ค่ะ
ใครอยากจะดูว่าควรแต่งแบบไหน match ยังไงก็เข้าไปดูใน ไอ จี ได้เดี๋ยวจะขึ้นมาที่ คิว อาร์ code ตรงนี้
สดๆเลยสดๆเลย
นะสีเขียวช่วยเรื่องบริวารนะคะ สีแดง สีส้ม และสีฟ้านะคะ
ค่ะ
ถ้าใครทำเกี่ยวที่ดิน การสื่อสาร การพันธสัญญาหรือการเจรจาอะไรพวกนี้ใช้ได้นะคะ ใครเดินทางเยอะๆ หรือว่าเป็นเซลล์นะ ให้ใส่สีชมพู
ค่ะ
รับรองว่าปัง
อ่ะสีชมพู
นะคะสีชมพู
ก็ขอสดๆตรงนี้เลยนะคะขอสดๆตรงนี้เลย
อ่าชมพูมีค่ะ แต่ว่ารูปแบบชุดเนี่ยมีหลากหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวฟรุ้งฟริ้งเป็นคอลเลกชันใหม่ แต่ว่ามันก็จะมีคอลเลกชันที่แบบแนวเก๋อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีของเขาไปสำหรับแบรนด์นี้ถือว่าดี
อ่ะเขียว
อ่าสมมติว่าเขียวน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
น้ำเงินฟ้า
ก็จะมีที่แบบ
นะคะ
match กันได้นะ อ่ะ ให้ลองไปดูกันเองละกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่านี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ให้แอดเข้ามาที่ แอดไซน์ HORO BRIEF ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ ยังไงขอให้โชคดีค่ะชาวกุม
สวัสดีค่ะ